ชั่วโมงคุณครูลงวิดีโอให้นะคะ แล้วก็ครูรู้ว่ามีบางคนที่ยังทำไม่ถึงหน้าที่สามสิบสามถูกไหม เปิดกล้องเลยคุณครูเช็คชื่อก่อน ใครเรียนไม่ยอมเปิดกล้องตอนนี้ วนิดามิ่งขวัญไม่ยอมเปิดกล้องเลย เปิดกล้องค่ะ เปิดกล้องเลย ใครไม่ยอมเปิดกล้อง เนี่ยขนาด อี คิว นั่งอยู่ในห้องกับครู อี คิว ยังเปิดกล้องเลย เด็กๆเปิดกล้องนะคะ เศษเกินนะคะ การเขียนจำนวนคลาที่ให้อยู่ในรูปของเศษเกินเนี่ย นักเรียนสังเกตไหมว่า อันเนี้ยเขายังไม่ได้สอน ก็คือเมื่อกี้คุณครูบอกว่าวิธีการจำทำจำนวนคลาให้เป็นเศษเกินเนี่ย วิธีการของเขาก็คือเอาจำนวนเต็มคูณ คูณกับตัวส่วนเห็นไหม เอาตัวส่วนเนี่ยไปคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ ข้อนี้มันก็จะเป็นอะไรคะลูก สามคูณสาม สาม สาม เป็นเก้า ไปบวกกับหนึ่ง กลายเป็นสิบ โดยที่ตัวส่วนคงเดิม อ่ะ คุณครูเขียนไว้ตรงนี้ เศษสิบส่วนสาม นะคะ เศษสิบส่วนสามเนี่ย แต่เขากระจายออกมาในการบวกตัวส่วนเท่ากันเห็นไหม แต่ละตัวฉะนั้นก็จะเป็นสามส่วนสาม เนี่ย สามส่วนสามเนี่ยกี่ชิ้นลูก สามชิ้น และตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งส่วนสาม กรณีการบวกลบเศษส่วนเนี่ย มันจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันเท่ากัน ฉะนั้นนักเรียนสังเกตไหมว่าตัวส่วนของเขามันคือเลขสาม ฉะนั้นถ้ามันเป็นเลขสามแบบนี้คืออะไรคะลูก ถ้าเป็นเลขสามแบบนี้ก็คือมันบวกกันได้เลยนะคะ ตัวส่วนเท่ากัน ข้อนี้นะ ต่อมาในข้อที่สองลูก ในข้อที่สอง ครูก็จะทำไมคะ เอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษค่ะ เจ็ด สี่ เท่าไหร่ลูก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบเก้า โดยที่ตัวส่วนคงเดิมลูก เลข ยี่สิบเก้า นี้เขาก็จะแบ่งออกมาว่า ยี่สิบเก้า เนี่ย อะไรบวกกันกี่ครั้งใช่ไหม ก็เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เห็นไหม แบ่ง แบ่งเลขเจ็ดออกเป็นสี่ครั้งเนี่ย เลขเจ็ด แบ่งออกได้เป็นสี่ส่วนเนี่ยเท่าๆกัน ตัวสุดท้ายชิ้นสุดท้ายคือเลขหนึ่งส่วนเจ็ด โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดในข้อที่สามค่ะ แบบฝึกหัดในข้อที่สาม โจทย์บอกว่า สามเศษสี่ส่วนเก้า มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ สามบวกด้วยสี่ส่วนเก้าตัวนี้ ฉะนั้นนะคะ มาดูซิว่าอะไรบวกกัน ก็เอามาจับเอาตัวส่วนเนี่ยคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด บวกสี่เป็นเท่าไหร่ลูก ยี่สิบเจ็ด บวกสี่เป็น เป็นเท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด นี่บวกสี่ตัวนี้ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วนเก้า บวกกับสี่ส่วนเก้า สุดท้ายแล้วคืออะไรลูก สามสิบเอ็ด ส่วนเก้า ฟังทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทัน โอเค อ่ะ
ทันค่ะ
ค่ะ โอเค อ่ะ เด็กๆปิดไมค์นะ อี คิว ปิดเสียงด้วยครับลูก นักเรียนดูนี้ในข้อ อ่า ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่คุณครูบอกว่าทำไมคะลูก อันนี้เราใช้วิธีนี้เลยก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษนะคะ ก็จะได้อะไรคะ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ บวกสาม เป็นเท่าไหร่ลูก สิบเจ็ด ตัวส่วนคงเดิมก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะ ฉะนั้นเวลาเราทำที่มันเป็นเศษส่วนเนี่ย ให้เราท่องหลักไว้กับตัวเองนะคะ ท่องหลัก หลักการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ แปด หก เท่าไหร่ลูก แปด หก สี่สิบแปด บวกอีกสามเป็น ห้าสิบเอ็ด ตัวส่วนคงเดิม ฉะนั้นเราก็จะบอกได้ว่าจำนวนคละที่เป็นหกเศษสามส่วนแปดเนี่ยทำให้เป็นเศษเกินก็คือ ห้าสิบเอ็ด ส่วนแปด นะคะ ทีนี้มาดู ข้อที่สองเขาบอกว่าวงล้อมรอบเศษเกินที่เท่ากับจำนวนคละที่กำหนดให้ค่ะลูกนะคะ ตัวไหนที่มันเท่ากับจำนวนคละที่กำหนดให้ เราก็เอาไปเลยลูก ห้า สอง เป็นสิบ สิบ บวกสี่เนี่ยเป็นสิบสี่นะ โดยที่ตัวส่วนคงเดิม เห็นไหม ฉะนั้นมันคือ สิบสี่ ส่วนห้า วงไปเลย เด็กๆใช้สีไม้วงได้นะ ไม่จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นสีนั้นสีนี้นะ แล้วแต่เราเลยแต่ของานเรียบร้อย ข้อที่สองเหมือนกัน หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบห้า ตัวส่วนคงเดิมก็คือหก ฉะนั้นต้องเป็นเท่าไหร่ลูก ยี่สิบห้า ส่วนหกนะคะ เสร็จแล้วในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสี่ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยอ่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ อยู่ในหน้าที่ สามสิบห้า จากโจทย์บอกว่ารูปแต่ละรูปเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลมนะคะ คำว่าครึ่งหนูจำไว้นะลูก ครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองนะ อ่า ครึ่ง คำว่าครึ่งคือหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้นเขาบอกว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของรูปวงกลม มีรูปเป็นครึ่งหนึ่ง ของรูปวงกลมทั้งหมดเนี่ยกี่รูปมาดู ฉะนั้นถ้ามันสองชิ้นประกบกัน สองชิ้นประกบกันได้หนึ่งรูป สองชิ้นประกบกันได้หนึ่งรูป แล้วก็เศษอีกหนึ่งเห็นไหม ฉะนั้นเวลาเราได้เราก็จะได้อะไรลูก ก็คือกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น เห็นไหม ก็คือห้าส่วนสองลูก ห้าส่วนสอง ถ้าเขียนอีกแบบนึง เวลาเราจะเขียนจำนวนคละ สังเกตไหมว่าสองรูปนี้มันเต็มๆถูกไหม ถ้ามันเต็มๆแบบนี้มันก็คือ จำนวนเต็มสอง เศษอะไรลูก เศษหนึ่งส่วนสอง หลักการคิดก็คือทำไมคะ หรือเอาสองเนี่ย ไปหาร สองอะไรได้ห้าลูก สองสองเป็นสี่ เหลือเศษหนึ่ง ตัวส่วนคงเดิม อ่ะ บางคนนึกภาพไม่ออก คุณครูตั้งนะคะ ห้า เอาสองมาหารลูก สองอะไร เวลาเราตั้งหาร สองสองเป็นสี่นะคะ ที่ใกล้เคียง สองสองเป็นสี่ ห้าเนี่ย ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง นี่คือตัวเศษ นี่คือตัวเศษ ฉะนั้นมันก็เหมือนกันลูก เห็นไหม ตัวเศษอยู่ตรงไหน ตัวเศษอยู่ข้างบนเนี่ย สีน้ำเงินที่ครูวงรอบเนี่ย จำนวนเต็มก็คือตัวที่เราหารได้เนี่ย เพราะสองไปคูณสอง เห็นไหม ฉะนั้นตัวนี้คือจำนวนเต็ม เนี่ยเลขสอง ส่วนอะไรคงเดิมคะ ตัวส่วนคงเดิมก็คือตัวที่เราเอาไปหาร นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่าอะไรลูก ถ้าทำเป็นเศษเกินก็คือเศษห้าส่วนสองนะคะ ถ้าทำเป็นจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนสอง มาดูที่แบบฝึกหัดข้างล่าง เขาบอกว่า เขียนเศษเกินนะคะ เขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ พร้อมทั้งเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ เด็กๆมาดูตรงนี้ค่ะ เป็นไงคะ กี่ชิ้น หนึ่งอ๋อ ไม่จะหล่น หนึ่งชิ้นเต็มๆหมดเลยถูกไหม ถ้าหนึ่งชิ้นเต็มๆแบบนี้เป็นยังไงลูก หนึ่งชิ้นเต็มๆ เราก็บวกไปเลย มีทั้งหมดกี่อันน่ะ หนึ่ง นี่ บวกอีกหนึ่ง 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่ชิ้นเต็มๆ กับอีกอันนึงเป็นอะไรลูก เศษสองส่วนหกนะคะ ก็คือระบายสีสองชิ้นจากทั้งหมดแบ่งเป็นหกชิ้นเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เอาจำนวนเต็ม จำนวนเต็มของครูมันก็คือจำนวนนับเนี่ย ด้านหน้าก็คือกี่อันลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลยค่ะ จำนวนเต็มสี่ เศษสองส่วนหกลูก นะคะจำนวนเต็มๆเนี่ยสี่ชิ้นแล้วก็เหลืออีกเศษสองส่วนหก ทีนี้ การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหนูดูนะสี่ตัวนี้มันเป็นจำนวนนับหนูยกมาเลยลูกยกสี่มาเลยแต่สองส่วนหก สัปดาห์ที่แล้วพาทำไปแล้วนะคะการตัดตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยมันสองมันหารได้ถูกไหมสองหนึ่งเป็นสอง สองสามเป็นหกฉะนั้นมันก็ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสาม คำตอบสุดท้ายก็จะกลายเป็นอะไรลูกจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ
ค่ะ
ทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทันนะคะเด็กๆปิดไมค์นะอ่าเสียงหมาบ้านไหนเห่าเข้า <laughs> ปิดไมค์ด้วยโอเค อ่ะต่อไป หน้านี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะหน้านี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงในหน้าที่สามสิบหกค่ะลูก ฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำเนี่ยถึงหน้าที่สามสิบหกแล้วก็ คนที่ทำงานไม่ยังไม่เสร็จนะคะคุณครูแปะไว้ในโน้ตอยู่แล้วทุกๆครั้งที่คุณครูสอนออนไลน์เนี่ยจะมีการบันทึกหน้าจอให้ จะพยายามนะคะจะพยายามบันทึกหน้าจอให้ทุกครั้งเพื่อให้เด็กๆได้ได้ทบทวนบทเรียนสำหรับคนที่ทำงานทันก็คือถือว่าเป็นการทบทวนส่วนใครไม่ทันก็จะได้กลับมามาตามเรียนย้อนหลัง โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูตรงนี้เขาบอกว่าเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละพร้อมทั้งเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่าหกตัวเนี้ย ถ้าเอาสามไปหารเนี่ยได้กี่ครั้ง สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าถ้าแบ่งออกเป็นสามจริงๆเนี่ยคือห้าครั้งถูกไหมถ้าห้าครั้งแบบนี้ก็จะเท่ากับอ่าเศษสามส่วนสามเนี่ยหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง และห้าครั้ง แบ่งออกเป็นสามชิ้นได้ทั้งหมดกี่ครั้งห้าครั้ง นะคะเพราะสาม ห้า สิบห้าเหลือเศษเท่าไหร่คะลูกเหลือเศษหนึ่งถูกไหมเศษหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสาม ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรจำนวนที่เป็นเต็มๆเนี่ยเศษสามส่วนสามมันก็คือจำนวนถ้าระบายสีออกมาคือเต็มๆชิ้นเนี่ยหนึ่งอ่ะหนึ่งบวกหนึ่ง บวกอีก หนึ่งบวกอีกเท่าไหร่คะลูก บวกอีกหนึ่งนะคะ ได้ทั้งหมดสี่ครั้ง ห้าครั้งเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจำนวนเต็มๆเนี่ยได้ห้าครั้งส่วนตัวสุดท้ายมันเป็นเศษหนึ่งส่วนสามฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า เท่าไหร่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสาม จำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสามอันนี้เป็นวิธีการกระจายออกมาเพื่อให้เด็กๆรู้ว่าตัว ตัวที่เราได้มาเนี่ยได้มายังไงแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถหาได้โดยการเอาไปหาร นะคะก็คือเนี่ยถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีคิด สิบหกหารด้วย หารด้วยสาม สามห้าสิบห้า สิบหกลบสิบห้าเหลือเศษหนึ่งฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็จะได้อะไรคะลูกมันก็จะกลายเป็นว่าจำนวนจำนวนเต็มห้าอ่ะจำนวนเต็มห้าเศษอะไรนี่ไงลบเหลือเศษเศษหนึ่งตัวส่วนคงเดิมก็คือก็คือสามนั่นเองนะคะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักวิธีคิดอีกแบบหนึ่งอันนี้เขาให้แต่ว่าในหน้านี้ให้เราทำโดยการกระจาย มาดูในข้อที่สอง สิบเก้า ส่วนสี่คุณครูก็ท่องสูตรคูณแม่สี่ เอ๊ะสี่อะไรใกล้สิบเก้า สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก ถ้าสี่ห้าก็เกินฉะนั้นสี่สี่สิบหกหมายถึงว่าแบ่งออกเป็นเต็มๆได้กี่ครั้งสี่ครั้งนะคะ แบ่งออกเป็นเศษส่วนเต็มๆเนี่ยได้ทั้งหมดสี่ครั้งเพราะสี่สี่สิบหก จากสิบหกเหลือเศษเท่าไหร่ลูกสิบหกแล้วสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเหลืออีกสามถูกไหมฉะนั้นตัวสุดท้ายคือเศษสามส่วนสี่ค่ะ เขียนกระจายออกมาเลยตัวที่เป็นจำนวนเต็มมีกี่ครั้งอ่ะใช้คุณครูใช้สีเหลืองวงรอบให้ดูเนี่ยจำนวนที่มันเป็นเต็มๆหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งฉะนั้นเราก็จะเอาจำนวนเต็มเนี่ยหนึ่งบวกกัน สี่ครั้งเนี่ยได้ทั้งหมดสี่ครั้งส่วนตัวสุดท้ายบวกเนี่ยเศษสามส่วนสี่ ก็จะได้จำนวนคละก็คือจำนวนเต็มสี่เศษสามส่วนสี่ค่ะลูก จำนวนเต็มสี่เศษสามส่วนสี่
สีเหลืองมองไม่ค่อยจะเห็นค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูใช้สี อื่นทับให้ดูนะคะ อ่ะเอาสีน้ำตาลนะคะฉะนั้นจำนวนเต็มๆก็คือหนึ่งเนี่ยบวกกันสี่ครั้งค่ะลูกตัวสุดท้ายคือเศษสามส่วนสี่คำตอบนะคะของเศษเกินเนี่ยเศษสิบเก้าส่วนสี่ทำให้เป็นจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มสี่เศษสามส่วนสี่นะลูกนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดในข้อที่ข้อที่สามทีนี้ เหมือนกันคุณครูบอกแล้วว่าการทำเศษส่วนเนี่ย มันมันต่อเนื่องมาจากการคูณและการหาร ฉะนั้นเราจะต้องคูณท่องสูตรคูณให้แม่นนะคะสามสิบแปดส่วนห้าเด็กๆก็ท่องสูตรคูณเลยแม่ห้า ถ้ามันแบ่งเป็นเต็มๆชิ้นได้ทั้งหมดกี่ครั้ง เท่าไหร่ลูก ห้าเจ็ดสามสิบห้าอ่าห้าเจ็ดสามสิบห้าหมายถึงว่าแบ่งออกเป็น ครั้งละห้าเนี่ยได้เจ็ดครั้งนะคะแบ่งออกเป็นครั้งละห้าได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งก็เขียนไปเลยเจ็ดครั้ง สามอ่ะสี่ ห้า หก เจ็ด ครบยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแบ่งออกเป็นครั้งละห้าได้เจ็ดครั้งส่วนครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายเนี่ย เจ็ดห้ามันสามสิบห้าถูกไหมฉะนั้นเหลือเศษสามก็คือเศษสามส่วนส่วนห้าลูก เราก็จะมาเขียนว่าจำนวนเต็มมีทั้งหมดเจ็ดชิ้นเห็นไหมหนึ่งบวกกันเจ็ดครั้งค่ะ จำนวนเต็มๆแบ่งออกเป็นเจ็ดชิ้นนะคะส่วนตัวสุดท้ายก็คือเศษสามส่วนห้าเห็นไหมฉะนั้นเวลาที่เราเอามาเขียนก็จะได้ว่าจำนวนเต็มเท่าไหร่ลูก จำนวนเต็มเจ็ดเศษสามส่วนห้านะคะจำนวนเต็มเจ็ดเศษสามส่วนห้า ทีนี้เด็กๆมาดูอันนี้ จาก แบบฝึกหัดนะคะเศษสิบห้าส่วนหกเศษสิบห้าส่วนหกเราก็ท่องสูตรคูณเลย หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดถ้าหก สามนี่คือเกินละฉะนั้นหมายถึงว่าเราแบ่งที่เป็นชิ้นเต็มๆเนี่ย ได้ทั้งหมดหกส่วนหก หนึ่งครั้ง สองครั้งเพราะหก สองก็สิบสอง สิบสองเหลือเศษสามลูกเศษสามส่วนหกนะคะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวนเต็มๆบวกกันเนี่ยสองครั้งแล้วก็ตัวชิ้นสุดท้ายคือเศษสามส่วนหก ก็จะได้เศษ จำนวนคล้าออกมาบอกว่าจำนวนเต็มสองเศษสามส่วนหก มาดูแบบฝึกหัดใน ในข้อที่ห้าต่อนะคะยี่สิบหกส่วนสี่เราก็ท่องสูตรคูณลูกยี่สิบหกส่วนสี่ท่องได้ไหมสูตรคูณ ยี่สิบหกส่วนสี่ก็คืออะไรคะลูกก็จะได้ว่า อ่า ยี่สิบหกส่วนสี่ก็จะได้ว่าสี่อะไรสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ หก ยี่สิบสี่อ่าสี่ หก ยี่สิบสี่ฉะนั้นแบ่งครั้งละสี่เนี่ยได้หกครั้งอ่ะบวกไปเลยสี่ส่วนสี่ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สาม สี่ ห้า และหกครั้ง สี่ หก ยี่สิบสี่ ส่วนครั้งสุดท้ายเหลือเศษเท่าไหร่ลูก จากยี่สิบสี่จะเป็นยี่สิบหกก็เหลือเศษสองส่วนสี่ ฉะนั้นเราก็บอกได้เลยจำนวนเต็มเนี่ยมีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ จำนวนเต็มๆเนี่ยทั้งหมดหกชิ้น ฉะนั้นพอมันเป็นหกชิ้นแบบนี้ตัวชิ้นสุดท้ายคือเศษสองส่วนสี่ค่ะลูก ก็จะได้เท่ากับจำนวนเต็มหกเศษสองส่วนสี่ แต่เด็กๆสังเกตไหมว่าเศษสองส่วนสี่เนี่ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ พอมันไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราจะต้องเอาไปตัดทอนนะคะ เรามองแล้วว่าแม่สองตัดได้ ฉะนั้นสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้จำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เด็กๆทันไหมลูก
ทันไม่ทัน
อ่า
ไม่ทัน
คนที่ไม่ทันเดี๋ยวท้ายคาบคุณครูลงวิดีโอให้โอเคไหมคะ ตอนนี้ให้ให้ให้เราดูแล้วตั้งใจฟังก่อน ส่วนการเขียนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโออีกรอบแล้วก็ฝึกทำตาม โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เพราะบางคนอาจจะแบบคิดตามคุณครูไม่ทันนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวไปทบทวนท้ายชั่วโมงคุณครูลงวิดีโอให้ สูตรคูณแม่เก้าค่ะ เก้าอะไรลูก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ ถ้าเก้าหกนี้คือเกินแล้ว ฉะนั้นแบ่งออกครั้งละเก้าเนี่ย ได้ห้าครั้งนะคะ แบ่งออกครั้งละเก้าเนี่ยได้ห้าครั้ง เด็กๆก็เขียนไปเลย เก้าส่วนเก้าเนี่ยบวกกันห้าครั้ง ส่วนตัวสุดท้ายมันจะเป็นตัวเศษ พอเก้า ห้า สี่สิบห้า เหลือเศษสี่ส่วนเก้านะคะ เราก็จะบอกได้ว่าจำนวนเต็มๆเนี่ย ไอ้จำนวนเต็มๆนี่ ได้กี่ครั้งอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าส่วนเก้าก็คือถ้ามีเก้าชิ้นก็ระบายทั้งเก้าชิ้นมันก็คือจำนวนเต็มนะคะ ฉะนั้นครูก็บวกไปหนึ่งบวกกันทั้งหมดห้าครั้ง คือจำนวนเต็มๆชิ้น ส่วนชิ้นสุดท้ายมันเป็นเศษก็คือเศษสี่ส่วนเก้า เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่าจำนวนเต็มห้าเศษสี่ส่วนเก้านะคะ จำนวนเต็มห้าเศษสี่ส่วนเก้า ทีนี้